เงินไหลมาเต็มกระดาน สองพันสี่ร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆไปตะลุยเกมมาจองเวหนึ่งของเราเลยนะคะ แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝากสามคำเลยนะคะพี่ขา โค้ดแรกคำว่าคอม ไปค่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้น้องจะพาพี่ๆไปตีตั๋วห้ากันก่อนเลยแล้วกันนะคะ เขาว่าวันนี้ตั๋วห้าจะกระชากใจเรานะคะ วันนี้ไปค่ะ เปิดแรกไปสิบหมุนลุ้นกันยาวๆ ไหลปุยหลุยไปเลยได้ไหมคะรอบนี้ อื้อหือ เปิดแรกมายังเงียบอยู่เลยนะ ไม่ค่อยจะโอเท่าไหร่นะคะ วันนี้ขอแบบไหลจัดหนักจัดเต็มเลยได้ไหมอ่ะ โอ้โห นึกว่าจะเข้าเต็มข้อรอดเต็มแข้งซะแล้วนะคะ รอบนี้ ยังไงเหลืออีกสามหมุนสุดท้ายนี้ หมับ โอ้โหไหลยังไหลทิ้งไหลขว้างอยู่ และน้องสองจุดไหลมาก่อนเลยเปิดนี้ เอาและน้องสองขีดไหลมาเชื่อมบวกไปห้า และเลดบูไหลมาอีกจังหวะนี้บวกอีกสี่สิบห้า และน้องเรดไหลมาอีกจังหวะนี้บวกอีกสี่ร้อยและวายมาเชื่อมสองขีดแบบนี้บวกไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้โหไหลไม่อยู่ชุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้บวกไปอีกยี่สิบ โอ้โห รางวัลระดับซุปเปอร์ห้าร้อยเก้าสิบหก ไปค่ะ ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะคะ น้องมาจองเวของเราจะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างตำนานให้เราอีกแล้วหรือเปล่านะคะ รอบนี้ และน้องสองจุดไหลมาก่อนเลย และไม่มีตัวไหลต่อด้วยนะ โอ้โห และกดมือไปก่อนถ้าอย่างนั้น หมับห้าจุดไหลมาแล้วจังหวะนี้ อือหือ นึกว่าจะไหลแบบต่อเนื่อง ไปค่ะ น้องเรดไหลมาก่อนเลยยี่สิบ เอาเรือน้องเรดบูไหลมาเต็มกระดานบวกอีกแปดสิบ ยังไง โอ้โห และห้าขีดไม่ลงช่องแรก รางวัลก้อนโตหนึ่งร้อย ไปค่ะ ลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่า กดมือกันไปก่อน หมับ สูตรนี้ท่านได้แต่ไหนมา อือหือ และบวกไปก่อนหนึ่ง แล้ววายมาเชื่อมเลดบูแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไปครับ และหน้าเขียวไหลมาอีกเก้าสิบ ยังไง โอ้โห แล้วไม่มีตัวไหลต่อนะ รางวัลเมกะสองร้อยสิบสาม ไปค่ะ ลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่านะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้เหมือนจะมาดีอยู่นั้นน้องมาจองเวของเรา คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ งั้นน้องขอขยับตั๋วไปที่ตั๋วเจ็ดเลยแล้วกันนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปค่ะ และลุ้น scatter อย่างนี้ มับ น้องเรดไหลไปก่อน โอ้โห แล้วไม่เข้าด้วยยังไง เหลืออีกแปดหมุนล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันไปก่อน วันนี้ขอแบบไหลสวยๆเลยได้ไหมคะ น้องมาจองของเรา ยังไง อือหือ และไหลทิ้งไหลขว้างอยู่ดี มับ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ค่อยจะดีนะวันนี้ยังไงเนี่ยและ scatter เข้าไม่เข้ามาก็ให้นี่ไง ขอยังไงได้อย่างนั้นหมั่งสีโสเข้าให้ และไหลไปก่อนเลยค่ะสิบสองหมุน ยังไงหมับเปิดแรกมายังไหลทิ้งไหลขว้างอยู่จังหวะนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอ้โห ยังไงเหลืออีกเจ็ดหมุนหมับเข้าให้และหน้าเงินไหลมาก่อนยี่สิบแปดและวายนอนรอ ห้าจุดแปด นี้โอ้โหบวกอีกสิบสี่และหน้าเรสไหลอีกแปดสิบสี่ โอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้ไม่ค่อยจะดีนะเหมือนจะมาแรงอยู่นะยังไงหมับและห้าจุดไหลไปก่อนเลยสิบเก้า และน้องเรสมาเชื่อมหน้าเขียวแบบนี้ห้าร้อยสามสิบสองและน้องสองเขียวไหลมาเต็มกระดานสามร้อยห้าสิบสองอุ้ย เอาเรื่องจัด รางวัลระดับซุปเปอร์เก้าร้อยสี่ ไปไหลกันต่อรุยกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าน้องเรสบุไรมาเต็มกระดานแบบนี้บวกไปก่อนสิบห้าและน้องเรสไหลมาเชื่อมแบบนี้บวกอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โอ้โห ยังไง เอาเรื่องจัดระดับซุปเปอร์สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ไปต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้รุ้นกันยาวๆเหลืออีกสี่หมุนยังไงมาเข้าให้โอ้โหนึกว่าจะลงนะยังไงเนี่ย เอาแล้วไงสร้างเรื่องสร้างราวสร้างตำนานให้เราอีกแล้วไงน้องห้าจุดไหลไปก่อนจังหวะนี้แล้ววายมาเชื่อมบวกอีกสามร้อยยี่สิบสี่ โอ้โหแล้วน้องสองจุดไหลไปก่อน น้องเรดบูไหลมาอีกบวกอีกยี่สิบเอ็ดและวายมาเชื่อมไม่ได้ใช้ อือหือ รางวัลระดับซูเปอร์สามร้อยห้าสิบห้าไปค่ะเรื่องกันต่อเลยอีกสองหมุนสุดท้ายนี้ยังไง หมับและไหลทิ้งไหลคว้างไปทีบวกไปก่อนหนึ่ง โอ้โหไม่ค่อยจะดีนะ รางวัลรวมจบไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะสวยๆไปเลยรอบนี้โค้ดลับที่สองนะคะคำว่าโบ ไปรุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่า หมับเขาให้วันนี้ตั๋วเจ็ดไม่ค่อยจะเด็ดเท่าไหร่เลยนะ สงสัยต้องขยับตั๋วหน่อยละมั้งพี่ๆคนไหนเล่นแล้วมันนิ่งก็ขยับตั๋วไปเรื่อยๆนะคะอย่าไปย้ำมันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอานะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไปค่ะรุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่า หมับเขาให้กดมือไปก่อนนะคะสูตรนี้ สูตรเตี๋ยว ยังไงอุ้ยตรงใส่ต้องขยับหน่อยแล้วไปค่ะไปที่ตั๋วเก้าเลยแล้วกันนะคะเปิดหน้าแรกไปที่สิบหมุนล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันไปก่อนวันนี้ทรงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะน้องมาจองเวของเราสร้างเรื่องสร้างราวให้เราอีกแล้วนะคะรอบนี้ไปค่ะบวกก่อนแปดแล้วไม่มีตัวไหลต่อ อือหือยังไงเนี่ย ไปค่ะอีกห้าหมุนหมับหน้าเงินไหลมาก่อนสาม ยังไงโอ้โห ไปค่ะเหลืออีกสี่หมุนสุดท้ายนี้บวกไปก่อนเก้า โอ้ยและน้องสองจะไหลมาก่อนจังหวะนี้ และเรดบูไหลมาอีกบวกอีกแปดเอาแล้วน้องเรดไหลมาเต็มกระดานเจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โหและห้าจุดไหลมาต่อสี่สิบห้า ยังไงเนี่ยแล้วนักงานเงินไหลมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้าโอ้โห เอาเรื่องจัด ระดับซูเปอร์เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดไปค่ะไหลปุยหลุยไปเลยนะคะรอบนี้เข้าเต็มข้อรอบเต็มแข้งจริงๆนะคะรอบสุดท้ายยังไง มาเขาให้ห้าขีดไหลมาก่อนหก ไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่าแต่วันนี้ไหลไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่เลยนะน้องมาจองเวของเราไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ไปค่ะกดมือกันไปก่อน มับ มับ พี่ๆคนไหนอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะพี่ๆคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะไปค่ะเจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีขอย้ำอีกสิบหมุนเลยแล้วกัน หมับเขาให้ และยังไหลทิ้งไหลขว้างอยู่น้องเรสไหลมาก่อนสี่ ยังไงน้องสองจุดไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไปสาม อืมและเรดบูไหลมาอีกแปด เอาน้องห้าขีดไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไปสิบแปดและสองขีดไหลมาอีกเก้า โอ้และสองจุดไหลมาแบบต่อเนื่องบวกไปเก้าสิบสี่ และหน้าเขียวไหลมาเต็มกระดานบวกไปอีกสี่ร้อยห้าและวายมาเชื่อมน้องเรดอย่างนี้บวกไปอีกสามร้อยแปดสิบสองโอ้โห ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ เอาเรื่องจัดเลยนะคะ รางวัลระดับซูเปอร์แน่นอนนะคะรอบนี้หนึ่งพันหนึ่งห้านะคะโอ้โหไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่า หมั่งสีโส ซื้อเก๋เหล่าไกและเรดบูไหลมาก่อนจังหวะนี้บวกไปอีกสิบอืมแล้วไม่มีตัวไหลต่อ สงสัยต้องร่ายมนหน่อยแล้วมั้งน้องมาจองเวของเราไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่าที่ห้าหมุนยังไงหมับอือไรยังเงียบอยู่โอ้โห ไหลทิ้งไหลขว้างจริงๆจังหวะนี้สงสัยต้องขยับตัวหน่อยแล้วน้องเรดไหลมาก่อนหก โอ้โหและสองจุดไหลมาอีกสาม ยังไงเนี่ยสงสัยต้องขยับตัวหน่อยแล้วกัน น้องเรดบูไหลมาก่อนห้าและจังหวะนี้วายมาเชื่อมเรดแบบนี้บวกไปเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห ช็อตนี้ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะคะระดับซูเปอร์เก้าร้อยแปดสิบแปด ไปค่ะลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะ หมับเขาให้และห้าจุดไหลมาก่อนบวกไปหนึ่งเอ้ยแล้วไม่มีตัวไหลต่อเลยนะวันนี้ไหลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่งั้นสงสัยต้องขยับไปที่ตั๋วยี่สิบเลยแล้วกันขอขยับไปที่ตั๋วสูงๆหน่อยแล้วกันเดิมพันไปทีหมับเขาให้บวกไปอีกห้า ยังไง โอ้โห ยังเงียบอยู่เลยนะและห้าขีดไหลไปก่อนแปด ไปค่ะและสองขีดไหลมาก่อนจังหวะนี้บวกอีกสองและวายมาเชื่อมเรสแบบนี้บวกอีกห้าร้อยเจ็ดสิบและหน้าเงินไหลมาเต็มกระดาน สองพันสี่ร้อยหกสิบ โอ้โห ช็อตเดียวได้เรื่องเลยนะคะ รอบนี้รางวัลระดับซุปเปอร์ สามพันห้าสิบ บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ ช็อตนี้สงสัยได้เลิกนะ ไปค่ะ มับเขาให้ บอกเลยว่าห้าหมุนสุดท้ายนี้ขอแจ่มๆและ สามสิบไหลมาก่อน และเรดมาเชื่อมบวกอีกหนึ่งร้อยหกสิบ และวายนอนรอแบบนี้บวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ ไปค่ะไหลปุยลุยไปเลยดีกว่า โค้ดลับที่สามนะคะคำว่าเดือด ไปค่ะมับเขาให้และน้องเรดไหลมาก่อน สิบหก และวายมาเชื่อมจังหวะนี้ไม่ได้ใช้ อุ้ย เอ้าโหนึกว่าไม่ใช้ ตาลายซะแล้ว บวกอีกสามสิบหกยังไง และอีกสองหมุนสุดท้ายนี้ ขอจบแบบสวยๆ อืม แล้วไม่มีตัวไหลต่อด้วยนะ โอ้โห ไม่ค่อยจะดีนะ งั้นวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ พี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ